สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง PunPun Sunshine ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นคลิปที่สุดพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจากการที่น้องปันปันฝึกซ้อมคณิตคิดเร็วมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ถึงวันที่ว่าน้องปันต้องไปแข่งคณิตคิดเร็วที่ Dream World แล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าตื่นเช้ามากๆเลย อ่านี่มาถึงที่ Dream World แล้วนะคะ และนี่ก็คือกำลังใจคนสำคัญของน้องปันปันนะคะ ก็คือป๊าป๊ามีนั่นเอง พอมาถึงนะคะก็นัดถ่ายรูปรวมกับเพื่อนๆกันเลยจ้า ระหว่างที่เราเดินเข้าไปใน Dream World เพื่อที่จะไปเตรียมตัวเข้าห้องแข่งนะคะ เราก็เจอกับทุ่งดอกทานตะวันเราก็เลยแวะ ถ่ายรูปกับป๊าป๊านิดนึงนะคะ โหเกิดมาน้องปันปันแบบไม่เคยเห็นดอกทานตะวันจริงๆเลยนะ นี่เคยเพิ่งเคยเห็นโหดอกเหลืองอร่ามสวยมากๆเลยค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงห้องแข่งแล้วจ้า เตรียมตัวเข้าห้องแข่ง มาถึงห้องแข่งแล้วจ้า พร้อมไม่พร้อมก็ดูเอาจากใต้ตานะคะดำเชียว <laughs> และนี่ก็คือภาพบรรยากาศตอนที่เราแข่งนะคะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก แถมเมื่อคืนยังนอนไม่หลับอีก แล้วก็ต้องตื่นเช้าอีกต่างหาก บอกเลยว่าการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าน้องปันแข่งเป็นเลเวลสามนะคะ แล้วเป็นรุ่น open ก็คือไม่จำกัดอายุนั่นเองนะคะ ก็คือต้องแข่งกับรุ่นพี่ที่ว่าโตโตกว่านะคะ โหบอกเลย ไม่ง่ายจริงๆ หลังจากที่แข่งเสร็จแล้วระหว่างรอประกาศผลการแข่งขัน น้องปันปันก็เข้าไปเล่นในบ้านผีสิง และเล่นแกรนด์แคนยอนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาถึงช่วงเวลาประกาศผลแล้ว บอกเลยว่าใจเต้นตึกตักตึกตักเลย มาดูกันว่าน้องปันปันจะได้ที่เท่าไหร่
รักนะคะเตชะเริงวรกิจเตชะเลิศวรกิจนะคะจากสาขาประจำที่เจ็ดสิบเก้านะคะ
ใช่ค่ะ น้องปันปันได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กับความสำเร็จในครั้งนี้น้องปันบอกเลยว่าดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณป๊าป๊ามีที่คอยเป็นกำลังใจและคอย support น้องปันปัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ คณิตศาสตร์ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิด ขอแค่เพื่อนๆ เปิดใจ เรียนรู้ และขยันฝึกซ้อม ก็จะสามารถคิดเลขเร็วได้ เหมือนน้องปันปัน เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสำหรับความสำเร็จในครั้งนี้ มิมีจะให้ของขวัญเราบางอย่าง แต่อุบไว้ก่อน ถ้าใครอยากรู้ติดตามชม อี พี สอง จ้า
I'm feeling lonely. Oh, I wish I find.